สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกนะครับสองโคมกับงัวแม่สาวราคาหมื่นต้นๆอีกหนึ่งโตนะครับอยู่กับพี่ศักดาครับสวัสดีครับพี่ศักดาครับ
ครับสวัสดีครับ
บรรยากาศฝนตกอีกแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับฝนกำลังสิมาอีกแล้วครับ
กำลังสิมาอีกแล้วครับพี่น้องบรรยากาศครึมๆนะครับบ่มีแดดเด้อทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดี๋ยวเบิ่งแต่ละโคมน้ำกันครับเริ่มจากอ่าโคมอ่าใหญ่ก่อนเนาะพี่ศักดาเนาะ
ครับ
โคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกๆตัวแม่ครับลูกเพิ่นเป็นลูกสาวของเจ้าซูเปอร์เอกครับวัยห้าเดือนครับงัวลูกแรกนะครับโคมแรกพี่ศักดาเปิดในราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นเก้าพันครับ
ห้าหมื่นเก้าพันนะครับพี่น้องครับ แม่สูงนะครับพี่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบงัวใหญ่เด้อพี่น้องนะครับลูกงามแห้งนะครับห้าหมื่นเก้าส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะพี่เนาะ
แม่นครับส่งฟรีครับ
แดดกำลังออกครับพี่น้องครับฝ่าวทายฝ่าวเว้านะครับพี่น้องเป็นลูกสาวของเจ้าซุปเปอร์เอกนะครับเกิดเดือนมกรานะครับมกราเด้อพี่น้อง นี่ครับ เพศดำพ่วงหางดำแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบห้าครับคีบหูดำจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ อ่าขาโทขาถอนพี่ประกันให้จักมือครับพี่ครับ
สิบห้ามื้อครับ
สิบห้ามือนะครับ เอาลูกสาวซุปเปอร์เอกนะครับมีสองใบเด้อให้เบิ่ง เกิดเดือน อ่ามกรานะครับหกหกมีใบมีหลอดครับลูกสาวเพิ่น นะครับเป็นโคมแหลกเด้อโคมใหญ่นะครับโคมลักสามก็จะเบิ่งกันเป็นโคมที่สอง อ่าพี่จ้าอาจจะว่าเป้าเบ้าเพราะว่าแดดเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวก็สิมืด เพิ่นไปกินอีหยังระบาดเนี่ย <laughs> แม่เพิ่นผสมบ่ครับพี่ครับ
ในหมกม่วง ในหมกม่วงครับ
อ๋อเพิ่นไป
แม่ยังยังครับยังบ่ได้ผสมครับ
ยังผสมเนาะ สูงหน่อยสี่สิบห้าครับพี่น้องสดดี ห้าหมื่นเก้านะครับห้องต่อรองกันได้นะครับ กีบเล็บข้อเท้าแม่เพิ่นกับปกติ เพิ่นหวนนี่อยากเข้าคอกกับหมู
ครับ
เห็นหมูกินหญ้าก็อยากกินได้พี่น้อง <laughs> เอาเอามาทายก่อนนี่ละนะ
โชว์ความสวยครับ
เธอความสวยก่อนนมสีเต้าครับกีบเล็บข้อเท้าปกตินะครับเดี๋ยวก็สิปองลูกเพิ่นมาให้เบิ่งลูกเพิ่นงามเด้อ นะครับลูกสาวเพิ่นมาแล้ววัยห้าเดือนครับลูกสาวเพิ่นพี่น้องปูน นะครับแดงนะครับน้ำลางมีนะครับพี่น้อง เอาห้าหมื่นเก้าเป็นโคมแรกนะครับ ยังบ่ทันเห็ดเขาเนาะพี่เนาะ
ยังครับยังบ่ทันทำเขาครับ
ครับเพศดำพ่วงหางดำลูกสาวครับสีแดงงามนะครับเป็นลูกสาวของเจ้าซุปเปอร์เอกนะครับวัยห้าเดือน ขาถกขาถอนพี่พักดาวประกันให้จักหมื่นครับพี่ครับ
สิบห้ามื้อครับ
สิบห้าหมื่น อ่ะนะครับบรรยากาศ แดดออกพี่น้องเอ้ยนะครับ โคมที่สองนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับงัวลูกแหลกนะครับลูกเพิ่นเป็นลูกสาวของเจ้าซุปเปอร์เอกนะครับโคมที่สองพี่ศักดาเปิดในราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเจ็ดพันครับ
อ่ะสามหมื่นเจ็ดพันนะครับต่อรองได้นะพี่เนาะ
ครับ
แม่เป็นสูงเลยครับพี่ครับ
ร้อยสามสิบบวกลบครับ
ร้อยสามสิบบวกลบนะครับเป็นงัวไทยกลางเท่านี้แหละครับงัวลูกแหลกนะพี่เนาะ
ครับลูกแรกครับ
สามหมื่นเจ็ดครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานได้ป่ะครับพี่
ครับส่งฟรีครับ
เอาจัดไปพี่น้องเอ้ยสดๆครับ สูงร้อยสามสิบบวกลบครับลูกวัยสามเดือน นะครับเป็นลูกสาวของเจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์แดดออกแล้วครับพี่น้องครับ
อืม
แดดออกแล้วนะครับนี่ นะครับลูกเพิ่นเป็นลูกสาวของเจ้าซูเปอร์เอ็กครับวัยสามเดือนเกิดเดือนกุมภาครับพี่น้อง นี่ครับเพศดำพ่วงหางดำครับตรงหางเพิ่นก็โค่นก็จะมีสีขาวน้อยนึงนะครับ
ครับ
แม่สูงร้อยสามสิบบวกลบยังว่าท่านผสมเนาะพี่เนาะ
ยังครับ
เป็นงัวลูกแรกครับเป็นชุดที่อ่าชุดที่สองนะครับขวัญจับจูหมองนางทับนะครับจมูกสีดำวฉีกประแวงคลิปหูดำเขาปุลุครับงัวลูกแรก มากินนมพอดีสามหมื่นเจ็ดครับ ได้ความสดนะครับงัวลูกแรก ลูกสาวเป็นลูกสาวของเจ้าซูเปอร์เอ็กครับคลิปหูดำนะครับ เบิ่งน้ำกันส่งฟรีทำไรพี่ทั่วภาคอีสานเนี่ยเนาะ
ทั่วภาคอีสานครับ
อ่ะนะครับเพจดำพ่วงหางดำ นุ่มสีเต่านะครับสนใจโทรมาหาพี่ศักดาได้เป็นชุดที่สองนะครับของ เสาร์นี้ครับแดดออกแล้วครับพี่น้อง แดดกำลังมานะครับนี่ลูกเพิ่นก็อ้วนตันดีเนาะพี่เนาะ
ครับ
กีบเล็บข้อเท้าปกตินะครับ ครับลูกสาวนะครับแม่เพิ่นก็เป็นบรามันผสมไทยกลาง ครับสามหมื่นเจ็ดพันส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ครับหน้าตาเพิ่น เป็นชุดที่สอง ค่าโทรค่าถอนพี่ประกันให้เนาะพี่เนาะ
ครับ รับประกันสิบห้ามื้อครับ
สิบห้าหมื่น ต่อไปก็สิไปเบิงแม่สาวหน่อยราคาหมื่นกว่าบาทครับต่อไปเบิงชุดที่สามครับอันนี้ครับ อ่ะครับเป็นชุดที่สามครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิงงัวแม่สาวครับไว้ประมาณห้าเดือนนะครับ ห้าหกเดือนนี่แหละพี่น้องนะครับตัวนี้เปิดไว้หนึ่งหมื่นสามพันนะครับต่อรองได้นะครับพี่จ่าเป็นคนบอกเองอธิบายฟังนะครับ สูงประมาณเมตรสิบเซนนะครับ สิบเซนบวกลบนะครับเมตรห้าเซนเมตรสิบเซนไว้ห้าหกเดือน นะครับสนเข้าให้แล้วนะครับเพราะเนี่ยเป็นเชือก นะครับคีบหูดำนะครับเป็นงัวไทยกลาง หนึ่งหมื่นสามพันนะครับ ต่อรองกันได้เด้อพี่น้อง อ่ะปลูกไว้หนาคอกโลดนะครับ เพจสีดำพ่วงหางดำ นี่ครับเป็นงัวเครื่องดำ ท่านใดหางัวหน่อยนะครับไปเลี้ยง มีงัวตัวเดียวนะครับบ่มีหมูนี่ครับหนึ่งหมื่นสามพัน ต่อรองได้นะครับสนใจกระโทรมานะครับ นมสีเต่าไม่ติงข้างหลังติงหนึ่ง นะครับติงหลังติงหนึ่งนี่พี่น้อง นะครับหนึ่งหมื่นสามพันนะครับ เป็นชุดที่สามของมือนี่ครับแดดกำลังออกพี่น้องเลยแดดกำลังออก สนใจกระโทรมาหาพี่ศักดาได้ครับเปิดราคาหนาคอกเลยนะครับ หยิบเล็บขอเท้าปกติค่าโทรค่าทอนเพิ่นประกันให้ครับ ส่งฟรีกะจักกิโลกะว่าไปเพราะราคาบ่แพงครับตัวนี้ ครับลงไกลๆเพิ่น ควันจับจุหมองนางทับนะครับ ตัวนี้ก็ง่วงหัวหลุนตัวนี้ ตัวหกอ๋อหกหมื่นเก้าตัวนี้ครับ ถือทองแปดเดือน อ่ะนี่ครับเป็นชุดที่ สามนะครับ จมูกเพิ่นกะ เพิ่นแท่งดังไม่ได้เป็นเชือกกันหรอก สูงประมาณเมตรสิบเซนนะครับ มือนี้กับมีแวงปันทั้งหมดแม่ลูกสองโคมนะครับแม่สาวหน่อยตัวนี้หนึ่งตัว นะครับ ตัวละหมื่นสามพันนะครับ ห้องเด้อ สนใจตัวใดโทรหาพี่ศักดาได้ครับอยู่บ้านหนองไฮน้อยตำบลหนองคาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยนะครับ Facebook ได้พี่จ้าขึ้นให้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันตัวสุดท้าย แม่สาวน้อยนะครับไว้ห้าหกเดือน ครับ ราคาบ่แพง สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ